สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาแก้ปัญหานะครับ ไฟหน้ารถนะครับที่ติดๆดับๆนะครับ อันเนื่องมาจากตัวประกับแฮนด์นะครับ พอดีว่าผมนะครับก็ไปสั่งประกับแฮนด์แต่งมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับพอดีว่าประกับแฮนด์เก่าที่ติดรถมานะครับกว่า10 กว่าปีแล้วนะครับ มันมีปัญหานะครับ คือกดตรงนี้แล้วครับ เวลาแบบ ไฟต่ำมาเนี่ยครับ มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ผมก็เลยสั่งตัวประกับแฮนด์ตัวนี้มานะครับผมเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ว่าเราเปลี่ยนเสร็จมันจะใช้ได้เลยหรือเปล่านะครับผม ไปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมีไขควงนะครับ แล้วก็ตัวประกับแฮนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาไขน็อตนะครับ ตัว หัวรถก่อนนะครับ ไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูทั้งหมดนะครับ มันก็จะมี4ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไขก่อนนะครับ ข้างในนะครับ ก็จะมีสายประมาณนี้นะครับ ถ้าพื้นที่นะครับในการทำมันไม่สะดวกนะครับ ต้องแกะตัวฝาหน้าด้วยนะครับ แต่เราขี้เกียจเราแกะแค่นี้พอนะครับ ตัวสายมันก็จะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจับมาให้ดูนะครับ นี่ครับ มีเส้นนี้นะครับ แล้วก็เส้นนี้ครับ สองเส้นที่มาด้วยกันนี้นะครับ หัวเก่านะครับน้องปิ่นถ่ายแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือหัวเก่านะครับ เราจะสังเกตว่าไม่เหมือนครับ ต้องไปตัด สลับสายไฟกันก่อนนะครับถ้าอย่างเงี้ยครับ ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนซะทีเดียว ใส่ไม่ได้เพื่อนๆ ต้องไปโมก่อนนะครับ ไอ้กล่องนี้ก็ใหญ่ไปนะครับ ไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวต้องไปโมก่อนนะครับเดี๋ยวผมถอดไปโมนะครับ
ก็ตอนเราซื้อมานะครับ มันก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ บอกว่าสายอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวเก่านะครับ เราจะสังเกตว่านะครับ ข้างบนเนี่ยครับก็ เป็นสวิตช์ไฟแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็หัวเก่านะครับ ก็จะมีฝั่งนี้3นะครับ แล้วก็ อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่จะมีตัวเนี้ยเยอะนะครับ เยอะกว่าเลย เดี๋ยวเราลองย้ายกันมาดูนะครับ ก็เตรียม อันนี้นะครับ ถ้าใครมีเข็มจิ้มนะครับ พวกพินนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เราก็ทำการจิ้มพินนะครับ แล้วก็สลับ กันเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าใครไม่มีพวกนี้นะครับ ก็ใช้ตัวจิ้มซิมมือถือก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ของเก่านะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็มาลองดูสายก่อนนะครับ ว่า ไวริ่งสายมันเป็นแบบไหนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสีเขียวแล้วก็สีเหลืองเนี่ยครับ มันเป็นสายไฟนะครับสำหรับไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับ เนี่ยของใหม่ก็เหมือนกันเลยนะครับเขาใช้สีที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นส่วนของรูปประกอบนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นพินเก่านะครับ และส่วนนี้ก็เป็นพินใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆตรวจสอบนะครับตามคู่มือนะครับก็สำหรับพินสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับเป็นไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับผม แล้วก็ทำการค่อยๆสลับไปนะครับดูสีของสายเลยนะครับมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้สีชมพูก็แทนสีชมพูไปเลยนะครับอะไรแบบนี้จะมีอยู่สีเดียวนะครับที่มันไม่เหมือนเพื่อนนะครับไม่เหมือนของศูนย์ที่ให้มานะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับ
แล้วก็ตรงนี้สีน้ำเงินนะครับ มันเหลืออยู่อันเดียวพอดี สีน้ำเงินในที่นี้ก็คือpower headlight นะครับ ก็ ใส่ไปตรงนี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับ
ก็สำหรับ เส้นสีส้มแล้วก็เส้นสีขาวนะครับ ตัวนี้ครับมันเป็นไฟเหมือนไฟสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซึ่งตัว nouvo เนี่ยจะไม่มีนะครับ เป็นรถรุ่นเก่า เป็นไฟ trigger ว่าแบบถ้ามีไฟมาแล้วให้มันติดหรืออะไรแบบนี้ครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ผ่านไปเลยครับ ใช้ได้ละ
ก็อันนี้นะครับเป็นวิธีต่อนะครับของเขาเขาก็จะบอกว่าสายไหนเป็นสายไหนเนาะเอาจริงๆคือมันก็เหมือนกับว่าเราใส่ตามสีของสายเดิมเลยนะครับผม ก็จะมีไอตัวนี้นะครับ สายเดิมของ nouvo เนี่ยมันจะเป็นส้มขาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลแทนเนาะที่เราใส่ไป ส่วนสายสีน้ำเงินนี่ช่องนี้มันจริงๆมันว่างอยู่นะครับ เราก็จับมายัดเลย สายน้ำเงินในที่นี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นpower of headlight นะครับ ก็คือไฟเข้าของเวลาเปิดไฟหน้าเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณเข้าอะไรประมาณเนี้ย แต่ของ nouvo ก็ไม่มีเหมือนกัน แต่เราก็จิ้มไว้ให้มันครบเนาะ โอเค ส่วนอันนี้ indicator นะครับ ก็เป็นตัวแบบวัดสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่คือของ nouvo เองก็ไม่มีเหมือนกันพอร์ตนี้ ก็ทิ้งไว้ในฐานะที่เข้าใจนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็นพวกไฟเลี้ยวเนาะ ตอนที่เราได้มาเนี่ยมันจัดมาอยู่ให้เต็มตรงนี้เลย แล้วก็มี indicator อีกตัวหนึ่ง แต่ไฟเลี้ยวเราก็ต้องแยกมานะครับ ใส่ตรงนี้ ก็เรียงตามสีเดิมเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปต่อกันดูครับ ก็คลายน็อตนะครับ ใส่สายเสร็จแล้วก็คลายน็อต ให้เรียบร้อย คลายน็อตทั้งสองตัวนะครับ ตัวหน้านะครับ ฝั่งที่เป็นแตรกับไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นตัวสั้นเนาะ จะสั้นกว่านะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาออกก็ได้ นะครับ เวลาใส่ก็ยัดเข้าไปอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ยึดน็อตไว้นะครับ ตัวล่าง โอเคครับ น่าจะประมาณนี้ ยึดน็อตตัวหลังนะครับ นะครับ ก็ใส่กลับไปตามเส้นเดิมเลยอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ คอนโซลนะครับ จะเห็นว่านะครับขาตรงนี้มันไม่มีนะครับ อยู่อันหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้ก็ทิ้งไว้นะครับโอเค ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองต่อกันดู ลอง ปิดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ลองบีบแตรดู แล้วก็ทดสอบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ โอเคครับซ้ายนะครับ ขวาครับ ดิฟไฟสูงนะครับ แล้วก็ลองปิดไฟนะครับแล้วก็ดิฟไฟครับ เยี่ยมยอดไปเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีต่อนะครับขั้วไฟหน้านะครับแบบไฟแต่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามข้างล่างคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย